อ้าวชาว TTA สวัสดี สบายดีวันสุดท้ายของการเดินทางนะครับ ก็เมื่อคืนเราก็ดื่มด่ำกันดูความสุขอยู่ที่เวียงจันทร์วันนี้เราต้องอำลาสาว สาวลาวนะฮะเราต้องอำลาประเทศลาว เดี๋ยวเราจะมากันใหม่ใช่ไหมใช่ไหมมาใหม่ใช่ไหม ลาวใต้ครับลาวใต้ เอ่อ
เสียงแผ่วๆจะเลยมาใหม่
เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายรูปกันที่ประตูชัยนะฮะทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะ ทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเข้าด่านข้ามที่ประเทศไทยประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยแยกย้ายกัน อ้าวเดินทางปลอดภัยเย้ เรามาถึงประตูชัยของเวียงจันทร์แล้วนะครับ ด่านสุดท้ายที่เราจะเช็คอิน ประตูชัยนะประตูชัยเดี๋ยวเราก็จะกลับประเทศไทยแล้ว เราขึ้นมาถ่ายรูปประตูชัยกันนะครับ